สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับช่องผมนะครับผม ช่องนี้ชื่อว่า Ponton040 นะผมหรือว่าถ้าเรียกอีกแบบนึงคือ Pontan040 นะ ซึ่งก็นั่นแหละนะ อย่างแรกเลยเรามาเริ่มจากที่ What? What? โอเค เรามาเริ่มกันต่อดีกว่า อย่าเพิ่งสนใจอันนี้ก่อน ฟังผม โอเค อย่างแรกเลย อย่างแรกผมชื่อเป่าตุงนะ ห้ามเรียกชื่อผิดเพราะว่าส่วนใหญ่เป่าตุงอะเรียกชื่อผิดตลอด อันนี้จริงๆนะ ซึ่งผมไม่รู้แหละว่าทำไมคนถึงเรียกชื่อผิด ผมก็สงสัยนะ <coughs> ซึ่งก็ผมไม่รู้แหละว่าทำไม แต่ว่าผมเกลียดคนแฮกก็นั่นแหละ อย่างที่สองทำคอนเทนต์อะไรบ้าง อย่างแรกเลยผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมนะ เกมที่ผมเล่นอยู่อ่ะแล้วก็เกมอื่นด้วยนะ อย่างเช่น PUBG Free Fire นี่แหละ แต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะไม่อัปโหลดคลิปพวกนี้แหละนะอะไร Why does he keep spinning me? ผมไม่รู้ครับ <coughs> เออ Juice report team ต้อง report นะผมรู้อยู่ <coughs> โอเค โอเค อย่างที่สองคอนเทนต์ใช่ไหมเอาใช่อย่างที่สองผมทำแนวคลิปแบบเกมใช่ไหมโอเค แล้วก็เกมอื่นแล้วก็อะไรอย่างอื่น แล้วก็ชีวิตประจำวันของผมนะ อย่างที่สามโอ้ย ผมกำลังคิดอยู่เลย